สวัสดีครับ พบกับผมนะครับทัปนะจาก OVERWRIST นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการออกแบบ Modify นาฬิกาสไตล์ที่เป็น Two Tone นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีแนวทางในการออกแบบยังไงบ้างนะครับสำหรับเรือนแรกนะครับที่จะมาแนะนำก็คือ เป็นตัว สีเงินทองนะครับ เป็น Two Tone สีเงินทองนะครับ เรือนนี้นะครับเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อวานนะครับสำหรับความพิเศษของเรือนนี้ก็คือว่าผมเลือกใช้เคสที่เป็นสีเงินนะครับ เป็นเคสนาโมกี้ ที่เป็น โฟร์ o'clock นะครับ แล้วก็เลือกใช้ตัวขอบ bezel ที่เป็นสีทองเพื่อตัดกับเคสสีเงินนะครับ แล้วก็ใช้มะยมที่เป็นสีทองนะครับ ตัวสีดำนะครับ ออกมาเนี่ยก็จะมีความเป็น two tone ก็คือเป็นสีเงินทองนะครับ แล้วก็ ใช้หน้าปัด waffle นะครับ ซึ่งเป็นหน้าปัดที่มีความพิเศษมากก็คือมันจะเป็น ลายหน้าวอฟเฟิลคล้ายๆกับแบรนด์ที่เป็น เอ พี นะครับ แล้วก็มีความพิเศษในเรื่องของตัวอักษร ตัว Diver สองร้อย เมตรเนี่ยมันจะออก ออกครีมออกคล้ายๆสีทอง ผมเลยเลือกใช้ชุดเข็มที่เป็น เอ็ม เอ็ม สามร้อย สีทองของ ดี อาร์ ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ ใช้ตัว ปลายเข็มวิเนี่ยติดปลายแดงนิดนึงนะครับ สำหรับ Chapter Ring นะครับ ในงานประกอบรุ่นนี้ผมใช้รุ่นที่เป็น Brush Gold นะครับ มันก็จะออกมาเป็นสีทองแต่ไม่เงานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Bezel Insert เนี่ยใช้เป็นรุ่น จี เอ็ม ที Batman นะครับ เป็นสีธีมสีน้ำเงินน้ำเงินดำ นะครับสำหรับกระจกนะครับ งานออกแบบชุดนี้เนี่ยผมเลือกใช้กระจกเป็น Flat Type E นะครับ Type E จะมีความพิเศษก็คือมันจะยกสูงนะครับ ถ้าเทียบกับ ตัว Double Dome นะครับ ตัวนี้จะยกสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตัว ตรงตัวขอบกระจกเนี่ยจะสูงกว่าตัวเรือนอยู่ที่สักประมาณ สองถึงสาม มิลนะครับ สำหรับตัวสายเนี่ยผมใช้ Crafter Blue รุ่น ซี บี สิบ นะครับ ซึ่งเป็นสายโค้งเข้าตัวเรือนแบบไร้ช่องว่างของ Crafter Blue จากฮ่องกงนะครับ สำหรับเรือนนี้เนี่ยพอออกแบบธีมที่เป็น Two Tone ออกมาเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะโดดเด่น <coughs> ในเรื่องของเฉดสีบ้างนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ซ้ำนะครับ แล้วก็ คือเป็นสไตล์ custom ในแบบที่เราอยากได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากนาฬิกาทั่วๆไปที่เน้นเป็น single tone เน้นเป็นสีเดียวนะครับ พอ two tone มันก็จะมีเสน่ห์ดูไม่น่าเบื่อนะครับ ดูมีลูกเล่นมากกว่า single tone ออกแบบแนวสีเงินล้วนอย่างเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกสไตล์ที่กำลังมาแรงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกเรือนหนึ่งกันนะครับ สำหรับอีกเรือนหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำก็คือจะเป็นตัว Modify โดยที่ ใช้ในส่วนของตัว เคสที่เป็นสีนาฬิกาเหมือนกันแต่เป็นเคสดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยขอบ bezel ที่เป็นรุ่น Deep Sea สีเงินนะครับ มะยมเนี่ยใช้สีเงินตัดกับเคส ก็จะเป็นสไตล์ Two Tone นะครับสำหรับ <coughs> ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือว่าใช้หน้าปัดรุ่น Limited นะครับ เป็นเต่า Mini Turtle เอส อาร์ พี ดี สิบเก้า รุ่น Limited สีเหลืองนะครับ แล้วก็ใช้ตัวขอบ Chapter Ring นะครับ ใช้ Chapter Ring เป็นแบบเงินเงาขัดเงา มันก็จะสดดูสว่างมากนะครับ แล้วก็ ตัว Bezel Insert สำหรับรุ่นนี้เนี่ยใช้ ตัว Bezel Insert ที่เป็นรุ่น Planet Ocean นะครับ มันก็จะออกสีส้มนะครับ สำหรับขอบตัว พี โอ สีส้มเนี่ยจะเป็นขอบแบบเรียบ ก็เลยใช้ตัวกระจกที่เป็นกระจก Flat Sapphire แบบเรียบนะครับ เรียกได้ว่าตัวขอบกระจกแทบจะเสมอกันเลยนะครับ ถ้าใช้แบบเรียบนะครับ มะยมก็จะเป็น red ติดติดตัว S สีแดงนะครับ สำหรับสายนะครับก็จะใช้สาย Craftable รุ่น ซี บี สิบ นะครับ สีแดง นะครับ ก็จะมีความพิเศษก็คือโค้งเข้าตัวเรือนไม่มีช่องว่างเลยนะครับเวลาติดตั้ง นะครับสำหรับงานดีไซน์ชุดนี้เนี่ยมีความพิเศษอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องชุดเข็มนะครับ ใช้เข็มชุดเข็มมา mix กันก็คือว่าเข็มชั่วโมงใช้เข็มเต่า เข็มนาทีใช้เข็มเต่าพาดี้ส่วนเข็มวิเนี่ยใช้เป็นรุ่นที่เป็น Trident นะครับ แล้วก็เป็น Trident สีดำแล้วก็ติดปลายสีแดงนิดนึงก็จะดูโดดเด่นนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเรือนหนึ่งที่ออกแบบในลักษณะที่เป็น two tone ออกมานะครับ นี่เป็นนาฬิกาของลูกค้าที่มาใช้บริการ Modify กับทาง OVERWRIST นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทาง OVERWRIST ก็มีบริการออกแบบด้วยกันกับลูกค้านะครับ ก็ มีที่ OVERWRIST จะมีเคสให้เลือก มีหน้าปัดให้เลือก มีกระจกให้เลือก มีขอบ bezel insert ให้เลือกอีกเยอะนะครับ แล้วก็ มีทุกอย่างนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามา ออกแบบ ด้วยตัวเองได้นะครับ ที่ที่บริษัทอยู่แถวพระรามสามนะครับ ท่านสามารถค้นหาผ่าน Google Map ได้พิมพ์ OVERWRIST ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเจอนะครับ เปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะสร้างนาฬิกาที่เป็นสไตล์ของตัวเองขึ้นมาสักเรือนหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำนะครับ ให้ลอง พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอลิส ดอท คอม นะครับ แล้วก็ดูในส่วน เมนูที่เป็น Accessory นะครับ ก็จะมี list รายการของ part อยู่ทั้งหมด นะครับ ก็ลองออกแบบในใจดูนะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างนะครับ ก็เข้ามาที่ออฟฟิศมาออกแบบด้วยกันได้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้สร้างนาฬิกาขึ้นมาในแบบที่ เราอยากจะได้มันจริงๆนะครับ มันก็จะมีความสนุกนะครับ แล้วก็เหมือนปลดปล่อยความเป็นตัวเองผ่านนาฬิกานะครับ Dare to be different นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ใน YouTube Channel OVERWRIST Thailand นะครับสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ